ไม่ยอมเข้ามาข้างในในขณะที่ตัวเองเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ ไม่เชื่อแต่ถูกเมียบังคับให้กินครับ เรียนเชิญพบกับน้องเอกครับ คุณฐานวัฒน์นะครับอุปนันทกุลครับ
สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์อุปนันทกุล
แต่ละคนแต่ละคนอย่างนี้ทั้งนั้น
มาจากสมุทรสาครครับ ผมเป็นอัมพฤกษ์มา10 ปีครับผม ก็รักษามาหลายที่ครับผม
เดี๋ยวก่อนเอเป็นอัมพฤกษ์เกิดจากอะไร เส้นเลือดในสมอง
ตีบครับผม เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
ครับ
ก็วันที่เป็นนี่ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น นอนตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยทำไมร่างกายเรามันไม่เมื่อยล้าๆก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเดี๋ยวมันก็หาย ปล่อยไป2 วันครับ ขาล่างไม่ขึ้นครับ ยกไม่ได้เลย แขนก็งอแบบนี้
คือเอเดี๋ยวถามนะพวกเราก็มีประโยชน์นะ สิ่งที่เอเล่าให้ฟังมาเมื่อกี้นี่ผมไม่เคยฟังนะ ก็คือว่าเราใช้ชีวิตปกติอยู่ดี
ใช่ครับ
แล้วมีวันวันหนึ่งก็นอนปกติ
นอนปกตินะครับ
แล้วตื่นมายังไงนะ
ตื่นมารู้สึกเปรี้ยๆไม่เมื่อยเหมือนว่านอนทับแขนอย่างเงี้ยครับ แบบที่มันล้าๆ
เหมือนอัพเลย
ก็ปล่อยคิดว่าเดี๋ยวมันก็หาย
เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับเรานอนทับแขนเดี๋ยวมันก็หายเองอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ปล่อยไป2 วัน ไปหาหมอสแกนสมอง
อืม
เส้นเลือดตีบครับ
โอ้โห
เอา
แล้วอาการที่ตามมาจากที่ผมรักษาก็เข้าห้อง
ไปต้องไปสแกนละ
CCU ของโรงพยาบาลรามคำแหง
อืม
นอน1 อาทิตย์
นอนหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านต่อ
อืม
อาการที่ได้คือผมไม่สามารถเดินได้ครับ เดินก็คือนั่งกับพื้นเนี่ย แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆแบบว่าจะเข้าห้องน้ำจะอะไรเนี่ยก็ต้องถัดไปครับ
ก็ถัดเอา ก็ถัดไป
ไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้
อืม
วันวันหนึ่งเนี่ยผม แขนก็งอแบบเนี้ย กินข้าวก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ หลายๆอย่างคือทรมานมาก ก็คือวันหนึ่งเนี่ย เกือบร้องไห้คือ หันนั่งหน้าประตูบ้าน มองข้างนอก เขาเดินกันได้ ทำไมกูเดินไม่ได้วะ ทรมานที่สุดของชีวิตแล้ว
แล้วเอเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว วันนี้พาภรรยามาด้วยหน่อยภรรยา นะครับ มีอาชีพขายหมูปิ้ง
อันนี้ไข่หมูปิ้งครับ
ครับช่วยกันทำงานสองคนภรรยา แต่ตัวเองเนี่ย เป็นอัมพฤกษ์ ไม่สามารถทำงานเองได้ ชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมา ภรรยาเป็นคนหาเลี้ยงเขา แล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ภรรยาต้องทำทุกอย่าง ให้กับเขา ปรบมือให้ภรรยาเขาหน่อยดีไหม 10 ปีนะพวกเรา ไม่ได้10 วันหรือ10 เดือน10 ปี
ก็หมอที่รักษาประจำของผมเนี่ยพูดออกมาเลยว่า คุณไม่มีทางหายได้ ชีวิตนี้ของคุณมีแค่สองอย่างคือทรงกับทรุด มีแค่นี้ คือตอนนี้ได้ฟังจากหมอพูดมานี่ผมแบบว่า มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมกูต้องเป็นแบบนี้ แต่ใจผมอะไม่เคยยอมแพ้นะครับ ผมไม่เคยคิดว่าผม จะยอมอะ ยังไงกูก็ต้องหายผมรักษาทุกอย่างใครว่าดีผมไปหมดฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้า กินยาหม้อทุกอย่างเอาหมด สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมครับ ได้แค่ทรงกับทรุด ไม่มีอะไรดีขึ้น อาการสุดท้ายเพิ่มโรคไตมาอีกหนึ่งอย่างครับ จนวันนั้นที่ได้คุณเล็กไปพูดที่คุณเล็กพูดว่าเขามาพูดที่วัด ไอ้คนเนี้ยไม่สนใจใครวะมาพูดไม่เชื่อเว้ย
ไอ้คนเนี้ย
จริงๆครับผมไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นผมเป็นคนที่ดื้อถ้าผมไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่ฟังไม่อะไรเลยคุณเล็กพูดอยู่นั่งกินลูกชิ้นเฉยไม่สนใจ จนหลวงพ่อคือ เป็นพ่อของภรรยาผม ท่านซื้อ งาดำมาให้
อืม
แล้วฝากภรรยามาให้ผมกิน
อืม
แต่ผมก็ไม่กินหรอกอะไรมันกินแล้วมันจะหายเหรอวะ
อืม
กูเป็นมา10 ปีแล้วกูยังไม่ดีขึ้นเลย
อืม
แล้วกูจะหายได้ยังไง จน เอาเปิดใจมาซื้อมาก็กินให้มันเสียของกินไปได้1
อืม
อาทิตย์ครับ พี่หนุ่มท่านมา บรรยายที่วัดอีก ผมเปิดใจสมัครปิด1ไดมอนด์เลยครับ
อืม
เพราะผมเริ่มเดินได้ครับผม
10 ปีกับการรักษาทุกวิธี กับการกินงาดำของlionmallไปแค่
1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ อาการดีขึ้น จนซื้อต่อด้วยการปิดไดมอนด์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เท่าที่พี่เจอกับเอมาเนี่ยก็ประมาณ2 เดือน เอช่วยเดินรอบๆเวทีนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อย ไม่ประคอง
พี่เล็กครับ
ครับ
แล้วอาการล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้
ครับ
ผมข้ามถนนกับแฟน
อืม
ผมวิ่งได้ครับ
อืม นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะ จำให้ดีนะ คนที่ร่างกายแข็งแรงนะ น้องคนนี้เข้าออฟฟิศทุกวันพุธเพื่อมาศึกษาอาชีพนี้ ทดแทนการขายหมูปิ้ง เพราะวันนี้เขาเป็นนักธุรกิจของ lionmall เต็มตัว 100% ครับปรบมือน้องเอกครับ